จู่ๆ ก็มีการขุดเจอทองคำและแร่ธาตุที่มีมูลค่ามหาศาลกว่า สิบเอ็ด ล้านตันในดินแดนทะเลทราย หรือจะเป็นเรื่องที่เมืองหลวงของประเทศอาร์เจนตินา ยอมให้คุณจ่ายภาษีด้วยเหรียญหมาหรือ Dogecoin ได้แล้ว ยังไม่พอนะครับสำหรับชาว Pi Network วันนี้เราจะมาเคลียร์ใจกันเรื่อง Pi DEX กับ OKX ว่าตกลงมันยังไงกันแน่ และปิดท้ายด้วยเรื่องท่านประธานเฟดที่บอกว่าธนาคารทำคริปโตได้ สรุปข่าวนี้จริงหรือหลอก เดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกสบายๆ เข้าใจง่ายครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกครับ ข่าวนี้ทำเอาวงการเหมืองแร่และเศรษฐกิจโลกต้องหันมามองเลยทีเดียว เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาครับ มีรายงานออกมาว่า ประเทศซาอุดีอาระเบียได้ค้นพบขุมทรัพย์ใต้ดินครั้งใหม่ที่ใหญ่มาก เรื่องของเรื่องคือ บริษัทอัลมาซานอัลโคบาไมนิ่งหรือเรียกสั้นๆว่า AMAK ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนด้านเหมืองแร่เบอร์ต้นๆของซาอุนะครับ เขาได้ประกาศข่าวดีว่า เขาเจอแหล่งแร่ใหม่ ในเมืองนัจราน ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศครับ สิ่งที่เขาเจอมันไม่ใช่แค่ก้อนหินธรรมดานะครับ แต่มันคือทองคำ ทองแดง สังกะสี และเงิน รวมๆกันแล้วเนี่ย ปริมาณเบื้องต้นอยู่ที่เกือบ สิบเอ็ด ล้านตันเลยทีเดียว ทีนี้ความน่าสนใจมันไม่ได้อยู่แค่ตัวเลข สิบเอ็ด ล้านตันครับ ประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้มันน่าติดตามคือ พื้นที่ที่เขาเจอนี้เป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ที่เขาได้รับอนุญาตให้สำรวจทั้งหมดเท่านั้นเอง แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ ยังมีโอกาสที่จะเจออะไรดีๆ แบบนี้อีกเพียบเลยครับ ลองมาวิเคราะห์กันดูครับว่า เรื่องนี้มันดีหรือเสียยังไง ข้อดีอย่างแรกเลยคือ เรื่องนี้มันตอบโจทย์ Vision สองพันสามสิบ ของซาอุดีอาระเบียแบบเต็มๆ ใครที่ตามข่าวเศรษฐกิจจะรู้ว่าซาอุเขาพยายามจะลดการพึ่งพาน้ำมัน แล้วหันมาสร้างรายได้จากทางอื่นบ้าง การเจอแร่ธาตุพวกนี้ โดยเฉพาะทองแดงมันสำคัญมากครับ เพราะโลกเรากำลังมุ่งไปทางพลังงานสะอาด รถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ซึ่งของพวกนี้ต้องใช้ทองแดงเป็นส่วนประกอบหลักทั้งนั้น การที่ซาอุมีของพวกนี้ในมือ มันทำให้เขามีอำนาจต่อรองในตลาดโลกมากขึ้นครับ แต่ข้อที่น่าคิดก็คือ การทำเหมืองแร่มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ มันต้องใช้เวลา ใช้เงินทุน และเทคโนโลยีสูงมาก กว่าจะขุดขึ้นมา กว่าจะแปรรูป และส่งขายได้จริง ๆ อาจจะใช้เวลาอีกหลายปี ทาง AMAK เขาบอกว่าปี สองพันยี่สิบหก หรือปีหน้าเนี่ย เขาจะเริ่มสำรวจเพิ่มเติม และทำรายงานสรุปออกมาอีกที ดังนั้น ถ้าใครคิดว่าราคาทองจะร่วงทันทีเพราะข่าวนี้ อาจจะต้องใจเย็นๆก่อนนะครับ เพราะของมันยังไม่ได้ออกมาสู่ตลาดในวันสองวันนี้แน่นอน ขยับมาที่ข่าวที่ สอง ครับ อันนี้เอาใจสายเหรียญมีมกันหน่อย ใครจะไปเชื่อครับว่าเหรียญที่เริ่มต้นจากมุกตลกอย่าง Dogecoin วันนี้จะถูกนำมาใช้จ่ายภาษีให้รัฐบาลได้จริง ๆ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่กรุงบัวโนสไอเรส เมืองหลวงของประเทศอาร์เจนตินาครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ทางเมืองเขาประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่า ประชาชนสามารถจ่ายภาษีด้วย Dogecoin ได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นภาษีที่ดิน ค่าปรับจราจร หรือค่าจดทะเบียนรถยนต์ สามารถหยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code แล้วจ่ายเป็น Dogecoin ได้เลย วิธีการทำงานของเขาก็ฉลาดครับ คือทางรัฐบาลเมืองบัวโนสไอเรสเนี่ย เขาไม่ได้เก็บ Dogecoin เอาไว้เองนะครับ เขาใช้วิธีผ่านตัวกลาง พอเราจ่ายเป็น Dogecoin ปุ๊บ ระบบก็จะแปลงค่าเงินนั้นเป็นเงินเปโซอาร์เจนตินาทันทีแบบเรียลไทม์แล้วค่อยโอนเข้ากระเป๋ารัฐบาล แบบนี้รัฐบาลก็ไม่ต้องมานั่งปวดหัว ว่าราคามันจะขึ้นหรือลง เรามาดูไส้ในกันหน่อยครับ ว่าทำไมเขาทำแบบนี้ ข้อดีที่เห็นชัดๆเลยคือ ความสะดวกครับ อาร์เจนตินาเป็นประเทศที่คนใช้คริปโตเยอะมาก เพราะว่าค่าเงินเปโซของเขาเฟ้อหนักมาก คนเลยหนีไปถือคริปโตกันเยอะ การที่รัฐบาลเปิดช่องทางนี้ มันทำให้คนรุ่นใหม่ หรือคนที่ถือคริปโตอยู่แล้ว รู้สึกว่าชีวิตมันง่ายขึ้น ไม่ต้องไปแลกเงินกลับไปกลับมาให้เสียค่าธรรมเนียมหลายรอบ และแน่นอนครับ พอมันเป็นข่าวแบบนี้ ราคาโดจคอยก็พุ่งรับข่าวไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แต่ข้อเสียหรือความเสี่ยงก็มีครับ ระบบนี้ต้องพึ่งพาตัวกลางหรือ processor ในการแปลงเงิน ถ้าวันดีคืนดีระบบตัวกลางล่ม หรือมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์ ก็อาจจะวุ่นวายได้ครับ อีกอย่างคือมันยังจำกัดอยู่แค่ในเมืองหลวงอย่างบัวโนสไอเรสเท่านั้นนะครับ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญมาก ที่ทำให้เราเห็นว่าคริปโตมันเริ่มขยับเข้าสู่โลกความเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วครับ มาถึงเรื่องที่ชาว Pioneer หรือสาวก Pi Network รอคอยครับ ช่วงนี้มีดราม่าและความสับสนกันเยอะ เรื่องของ Pi DEX ที่เป็นตลาดแลกเปลี่ยนภายใน กับการที่เหรียญ Pi ไปโผล่บนกระดานเทรดใหญ่อย่าง OKX หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ สองอย่างนี้มันตีกันไหม หรือมันขัดแย้งกันหรือเปล่า ผมสรุปให้ฟังง่ายๆ แบบนี้ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ Pi DEX หรือตลาดภายในเนี่ย มันเหมือนกับระบบแลกเปลี่ยนชิปในคาสิโนหรือคูปองในศูนย์อาหารครับ คือมันมีมูลค่าที่คนในระบบตกลงกัน เพื่อใช้แลกเปลี่ยนสินค้า ซื้อของหรือใช้บริการต่างๆ ระหว่างกันเอง ในระบบนี้เขามีสิ่งที่เรียกว่า จี ซี วี หรือมูลค่าที่ตกลงร่วมกัน เพื่อให้ราคามันนิ่ง ไม่ผันผวนวูบวาบ ข้อดีคือความมั่นคงครับ พ่อค้าแม่ค้าในระบบก็กล้ารับเหรียญ เพราะรู้ว่ามูลค่ามันจะไม่หายไปไหน ส่วน OKX Listing หรือการไปอยู่บนกระดานเทรดข้างนอก อันนี้เหมือนกับตลาดหุ้นหรือร้านแลกเงินข้างนอกครับ ราคาตรงนี้มันจะขึ้นขึ้นลงลงตามความต้องการของคนทั้งโลก ใครอยากซื้ออยากขายก็มาเจอกันที่นี่ คำถามคือทำไมต้องมี สอง อย่าง คำตอบคือมันช่วยกันครับ การมี Pi DEX ภายใน มันทำให้เกิดการใช้งานจริงหรือ use case เหรียญมันจะมีค่าก็ต่อเมื่อมันใช้ทำอะไรได้จริงใช่ไหมครับ ส่วนการไปอยู่บน OKX ข้างนอก มันช่วยดึงดูดนักลงทุนหน้าใหม่ เพิ่มสภาพคล่อง และทำให้คนภายนอกรู้จักพายมากขึ้น สถานการณ์ปัจจุบันณเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า คือ Pi Network ได้เปิด Mainnet อย่างเป็นทางการแล้ว ราคาบนกระดานเทรดข้างนอกตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองสาม ดอลลาร์สหรัฐ ถึงมันยังไม่สูงตามที่หลายคนหวัง แต่การที่มันมีราคาตลาด และมีการใช้งานภายในไปพร้อมๆกัน ถือว่าเป็นโมเดลที่น่าสนใจครับ มันเหมือนกับเหรียญ ยู เอส ดี ที ที่ข้างในราคาคงที่ แต่ข้างนอกก็มีการซื้อขายกันได้เหมือนกัน ดังนั้นใครที่ถือพายอยู่ อย่าเพิ่งตกใจถ้าเห็นราคาข้างนอกมันเหวี่ยง ให้โฟกัสที่การใช้งาน และการเติบโตของระบบนิเวศโดยรวมจะดีกว่าครับ เรื่องสุดท้ายครับ อันนี้ต้องเตือนกันหน่อย ช่วงนี้ใครเล่น Twitter หรือ X อาจจะเห็นคลิปของคุณเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดออกมาพูดว่าธนาคารมีอิสระที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับคริปโตได้แล้ว แล้วคนก็แชร์กันสนั่นหวั่นไหวว่าเป็นข่าวด่วนข่าวใหญ่ ผมไปเช็คข้อมูลมาให้แล้วครับ จะบอกว่าใจเย็นๆกันก่อนครับเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นของจริงครับ คุณพาวเวลพูดจริง แต่เขาพูดตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า แล้ว คือผ่านมาเกือบ ห้า เดือนแล้วครับ ไม่ใช่ข่าวใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ในคลิปนั้น คุณพาเวลเขาบอกว่าธนาคารสามารถให้บริการเกี่ยวกับคริปโตได้ ตราบใดที่ยังรักษาความปลอดภัยและความมั่นคง ซึ่งตอนนั้นมันเป็นช่วงที่เฟดเริ่มผ่อนคลายความตึงเครียดกับคริปโตลง แล้วทำไมบัญชีโซเชียลต่างๆ ถึงเอามาแชร์กันตอนนี้ล่ะครับคำตอบง่ายๆ คือ การปั่นกระแสหรือ hype นั่นเอง ในโลกคริปโต อารมณ์ตลาดสำคัญมาก การเอาคลิปเก่ามาเล่าใหม่ในจังหวะที่ตลาดกำลังซึมๆ หรือกำลังรอข่าวดี มันช่วยกระตุ้นให้คนตื่นเต้นได้ครับ แต่ในฐานะนักลงทุนที่ฉลาดอย่างพวกเรา เราต้องเช็ค datum ให้ดีครับ แต่ถึงจะเป็นข่าวเก่า เนื้อหาข้างในก็ยังเป็นเรื่องบวกนะครับ มันย้ำให้เราเห็นว่าทิศทางของธนาคารกลางสหรัฐ ไม่ได้ปิดกั้นคริปโต เขายอมรับว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่ธนาคารเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้ ขอแค่มีระบบจัดการความเสี่ยงที่ดี นี่เป็นสัญญาณว่าในระยะยาวคริปโตกับระบบธนาคารดั้งเดิม มันจะค่อยๆ ผสมผสานกันจนแยกไม่ออกครับ เพียงแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบกระโดดเข้าใส่ เพียงเพราะเห็นพาดหัวข่าวว่า breaking news โดยไม่ได้เช็คไทม์ไลน์ก่อนนะครับ สรุปกันสั้นๆวันนี้นะครับ หนึ่ง. ซาอุเจอแร่ก้อนโต เตรียมตัวรวยเพิ่ม และอาจเปลี่ยนสมดุลพลังงานโลกในอนาคต สอง. บัวโนสไอเรสนำร่องรับ Dogecoin จ่ายภาษี เป็นก้าวเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ของการใช้งานจริง สาม. Pi Network เดินหน้าทั้งตลาดในและตลาดนอก เสริมแรงกันไม่ได้ขัดแย้งกัน และ สี่ อย่าหลงเชื่อข่าวเก่าเรื่องเฟดง่ายๆนะครับ ให้เช็คที่มาที่ไปก่อนเสมอ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ดูแลพอร์ตให้เขียวขจี และรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ